สวัสดีครับพบกับช่อง GuWee Channel นะครับผมวันนี้ครับผมเราจะมาเปิดนะครับชุด Sword and Shield เป็นชุด Sword and Shield Vivid Voltage นั่นแหละครับเป็นชุด Build&Battle นะครับผมชุดนี้นะครับนี่เลยก็มันออกมาพอสมควรแล้วนะครับ นี่คือสภาพกล่องนะครับผม โดยข้างในเขาบนมีบอกอยู่นะครับข้างในก็จะมี การ์ดนะครับ ชุด A23 แล้วก็จะมี1ใน4นะครับของ promo card นะครับ ก็ promo card จะมีชาริซอลโรลิซดอนลูเกียนะแล้วก็ลูเกียเองแล้วก็สโนเล็กนะครับหรือว่าคาบิกอนแล้วก็โดรแฟนเป็นร่างสองของช้างนะครับก็เป็นลิซดอน หรือตัวนี้ ลูเกีย จะมี ตัวโปรโมทอยู่มันจะเขียนว่า เป็นของชุดของ Vivid Voltage นะครับแล้วก็มีอะไรนะคาบิกอนสโนเลตแล้วก็ดอแฟนนะครับผม พูดง่ายคือเราก็จะตามหา ชาริซอลหรือว่าลิซดอนนะครับการ์ดโปรโมทนะครับผมก็จะมีการ์ดแพ็คของชุดนี้นะครับทั้งหมด4แพ็คนะครับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะเปิดทั้งหมด2กล่องนะครับเราก็จะได้ทั้งหมด8แพ็คนะครับในการแกะแล้วก็จะลุ้นนะครับใบโปรโมทนะครับผม2ใบ ขอให้เป็นชาริซอล2ใบเลยแล้วกันนะครับส่วนใบโปรโมทนะครับใบโปรโมทนะครับก็จะมีราคาต่างกันนะครับก็แพงสุดก็เหมือนเดิมที่อะไรเมื่อกี้เลยครับชาริซอลนะครับผม เห็นปล่อยกันใน eBay นะครับผมอยู่ประมาณ 4-5,000 โอ้ค่อนข้างสูงนะครับผมส่วนลูเกียอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับผม แล้วก็คาบิกอน 7-1,000 นะครับ ไม่ใช่ 7,000 นะ700-1,000 บาทนะครับแล้วก็ดอแฟนอยู่ประมาณ 2-3 ประมาณ 300-400 นะครับผม เราเลยต้องการชาริซอลนะครับให้มาคุ้มก่อนนะครับผมโอเคมาเราไปเปิดกันเลยครับผมไปดูกันนะครับ นี่คือสภาพกล่องนะครับผมก็โปเกมอน Trading Card Game นะครับ โอเคเราจะมาเปิดกล่องแรกก่อนเลย ยนๆหน่อยเนาะ น่าจะ นานแล้ว ใบโปรโมทเราก็จะเห็นตั้งแต่เปิดเลยเนาะเลย มาลุ้นกันนะครับ ใบชาวิซอลก็จะเป็น art สวยนิดนึงเนาะก็ตามที่น่าจะตามที่ใส่รูปไว้ให้ดู เดี๋ยวเต็มตัว อันนี้ก็จะได้เป็น ดอแฟน โอ้ใบที่ไม่อยากได้ด้วย โอเคก็จะเป็นนี่นะครับผมไปแล้วก็ทั้งหมด23การ์ด Evolution Pack นะครับก็จะเป็น อะไรเอ่ยเรามาแกะดูไหม คืออะไรอ่ะ แกะเลยแล้วกัน อ๋อ เป็นการ์ด item นะครับ เอาไว้ใช้งานได้ แล้วก็มีนี่ มันก็เหมือนกันแล้วเนาะ อ๋อ ชุดแรกมา fail ครับผม เป็นนี่นะครับผม Dolphin นะครับ Sword and Shield Vivid Voltage นะครับ เป็นการ์ดแบบโปรโมทนะครับผม ซึ่งกล่องหนึ่งมีใบเดียว แล้วก็ข้างในก็มีอีก 23 ใบนะครับ เพื่อจะนำไปใช้เล่นได้ โอเคนะครับ ก็จะมีการ์ดโค้ดนะครับสำหรับเล่นออนไลน์ <coughs> โอ้ ชุดแรกมา นี้หนอ แล้วก็มีอีก แล้วก็จะมี เป็น คืออะไรเอ่ย อาจจะเป็นคู่มือนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ ในการเล่น นี่ การ build tip นะครับ ก็คือเทคนิคในการ building นะครับ สร้าง เด็กนั่นเอง โอเค เราก็จะมาดูกันนะครับ เราก็ได้หมด 4 ซองนะ เราจะเอาปิกาจูไว้หลังสุดนะ แล้วก็ สปี้แล้วก็ดวงไม่ใช่ดวง เต่าทองนะครับ มาซองแรกเลย แล้วก็ แพ็คนี้นะครับ ลุ้นอะไร ลุ้นปิกาจูใส่ลุงอีก โอ้โหลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับบล็อกนี้ ดีมากเลย อันนี้คือการ์ดโค้ดเนาะ เรามาดูกันว่า เราจะได้ปิกาจูตัวนี้หรือเปล่านะครับ โอเค ใบแรกเป็น Energy น้ำนะครับ คาราโมแลนนะครับ มาเนสซา ไนท์ลีฟนะครับ การ่าเมียชนะครับผม ดักสกัช วอโทชนะครับ วีเดอร์ ดิชบาร์แล้วก็เป็น เดชมิชไม่รู้มันมั่วดูไม่ถูกเนาะเราก็ อ้าว เราได้คาร์บิคอน <laughs> ที่ไม่ใช่ โปรโมทมา แต่ไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่าถ้าเป็นโปรโมท โอเค ก็ตัวนี้ก็ <coughs> เป็นแบบ holo นะครับผม holo ในก็สวยอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ holo นอก โอเคซองต่อไปเลย ลุ้นนะครับปิกาจู VMAX ใส่ลุงในไทยก็หาโคตรยากเลยครับ ต่างประเทศจะเจอไหมเนี่ย ในไทยก็จะอยู่ในชุด 8A ซึ่ง เป็นชุดที่ทุกคนต้องการมากจนตอนนี้ขาดตลาดไปแล้ว หายากมากบล็อกตอนนี้แพ็คหนึ่ง พุดกล่องหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 พันแล้วครับผม เราเปิดการ์ดติงดีกว่า ต่อไปครับซองที่2นะครับเราได้คือEnergy ความมืดนะครับ ชาเมลอนนะครับ พิกุชิน ทานซิส วิชมัตนะครับ ไข่ <laughs> วูแบ็ก เวลตัม บิสเซอร์มัว แล้วก็ ไฟเฟรอนนะครับแล้วก็ โอ้ไม่ดีเลย <coughs> แปลวแววสุดๆมาเอาต่อไปเลยครับผม การ์ดโค้ดนะครับ ของแท้แน่นอน ปุ๊บเป็น Energy น้ำนะ อันแรกครับเป็น Energy น้ำนะครับ น่ามัคคาโกดีสตาร์ โคโคล็อกนะครับอีวุยวูชแบ็กนะครับอลอคูด้าซีด็อกนะครับ แฟนฟี่และ Wisdom Stadium <coughs> โอ้ยดำมาเฮ้ย เป็น โคโลลอส VMAX ครับผมโอ้ หรือชื่อเลยจำชื่อไทยได้เลยครับเซทิทันซังครับตัวนี้ VMAX นะครับ ก็อยู่ในตารางอยู่ เงียบๆตัวนี้พูดเลยโอเคไม่เป็นไรเหลือซองนึงนะลุ้นปิกาจู VMAX ครับ ดูสิเราจะได้หรือเปล่า นี่การ์ดโค้ดครับผม และตัวที่ได้ครับตัวแรกเป็นฟิล์ม เป็น อะไรวะ พลังงานมืดนะครับ โค้ช Energy ชักเกอร์นะครับเดสมิชนะครับเทนเด้ พิพิกิพิกินะครับเชตอน ลูส อะไรวะลูซิโอลูมัว ชามิฟอนนะครับแล้วก็ บาเนตตี้ ว้าว เป็นการ่า ชื่ออะไรวะ เป็ดนะครับ สวย ต่อสู้เลยแพ็คนี้ <coughs> ก็ชุดนี้นะครับชุดแรกเลย ก็ที่เนี่ยก็จะมีตัวนี้เป็นการโปรโมทนะครับเป็นดอลฟินแต่ก็ <laughs> แย่สุดในการโปรโมทเนาะ แล้วก็จะมี 2V เลย 2V V ก็มี V Max นะครับคือคำสั่งกับ ชื่ออะไรนะเป็ด <laughs> จำไม่ได้ชื่อเซอร์แซงนวีนะครับผมเป็นร่างวิทยาการเป็นร่างกาล่านะครับ โอเคดู ต่อไปเลย ดูนะครับวันนี้ ขอให้เป็น promo ชาริซอลด้วยเถอะ เพราะว่าเปิดมาดิ รู้เรื่องอ่ะ นี่นะครับ และตัวที่ได้ คือ เฮ้ย เป็น คาบิกอน โอ้โห โหสองตัวบนไม่ได้ได้สองตัวล่าง เป็น Snorlax นะครับผม แกะเลย คาบิกอน ทำไมเราไม่ได้ชิสดอนล่ะ ก็เป็นการโปรโมทนะครับ ขนาดการโปรโมทยังไม่มีดวงแค่1 ใน 4อ่ะ ก็จะคนละรูปแบบกับการทั่วไปนะครับผมทั่วไปถ้านอนอันนี้จะโดดทับเลยนะครับ โอเคสำหรับชุดนี้ นะครับโดยจะมีการ์ด3ใบนะครับในการเล่น แล้วก็จะมีโค้ดให้ โอเค อะไรครับเนี่ย โอเคต่อไปก็ ตีแพ็คครับเหมือนเดิม มันมีมันขาดได้ด้วย โอเคเราจะเปิดตาทองก่อนนะครับ เป็นการ์ดโค้ดนะครับ นั่นคือ Ping Energy พลังจิตนะครับ คาโมแลน เฟลนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่ได้ชาริซอลโปรโมทแต่ไม่เป็นไรเราลุ้นปิกาจูได้อะ คาคุน่า คิสบาร์โออาบน้ำมัชแบร์ จอยติงนะครับวีเดล ชิสโร แซนดิชนะครับแล้วก็ มัสคาโก แล้วก็อิเล็กโทรนะครับเงียบ โอเคไม่เป็นไร ต้องมีดีๆกันบ้างแหละสำหรับแพ็คนี้ แพ็คต่อไปครับผมนี่การโค้ด 1 2 3 4 ดีๆเลยนะดีๆเลยนะดีๆเลยนะเช่น เป็น Energy น้ำนะครับ เหรียญฮีโร่นะครับกาล่าสตาร์ฟิชนะครับ ซับเบอร์ไอ เฟอร์ซีนะครับผมจอยติน แซนดิชมัวเนาะซีด็อก พิพิกี้ แล้วก็เมตากอนนะครับ เมตากอชนะครับผมและ เป็น ดาร์ฟิน V ครับผม โอเคมันก็ได้ V เนาะ โอเค แล้วก็ซองที่3มาเป็นหน้าเซเลบี เป็นปิกาจูลุงมาหน่อยก็ได้นะปลอบใจปลอบใจปลอบใจที่เราไม่ได้ charizard นะครับ promo ใจร้ายมาก การโค้ดครับผม ได้คือ Dark Energy Electric นะครับ Desmin นะครับ Gala Starsphere Fiffy Duskush นะครับ Electric นะ Pinicoมัชแบร์โลโก้เวลโอหรือเวลลอดนะครับ ตัวนึงนะ โอ้ยไม่มีอะไรเลย ซองสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับผม Pikachu V Max Pikachu V Max มาแล้ว นี่ได้คือ เป็น Metal Energy นะครับผม Aromatic Energy Night Tina Pikachu นะมั่วเนาะ Poshini เฮ้ยไม่ใช่ Chameron นะครับ Shoto Joystick โคโตนี่ แล้วก็คาร่าดิชนะครับ และ โผล่มา นินจัก โอ้โหสองสองนี้ ชุด2เกลือมากชุด2เราได้ V ตัวเดียวด้วยแล้วก็ เป็น โปรโมทสโนว์แลกนะครับหรือคาร์บิคอนเฟลอะ แต่ไม่เป็นไร เนาะมันเป็นการสุ่มนะครับก็ต้อง เนาะเป็นการสุ่มเนาะเราก็ต้องรับความเสี่ยงที่ได้ก็ดีเนาะได้ทำคาร์บิคอนแล้วก็ได้ดอลฟินมา แล้วก็กองแรกก็จะดีหน่อยนะครับได้ VMAX นะครับผมเป็นโค้ช คิทันซังแหละนะแล้วก็การ่าฟิชฟิชนะครับผมโอเค เราลุ้นชาริซอลนะครับแต่ก็ไม่ออกนะครับก็ได้เป็นสโนว์แลกกับดอลฟินที่เป็นการ์ดโปรโมทนะครับผมแต่ก็ยังโชคดีนิดนึงนะครับผมได้การ์ด V มา2ใบแล้วก็ได้การ์ด VMAX มา1แต่เหมือนการ์ด V เป็นแบบ SR ด้วยนะครับเป็นเป็ดเนาะ ก็ ถามว่าคุ้มไหมชุดนี้ไม่คุ้มครับไม่คุ้มตั้งแต่ที่ไม่ได้ Charizard promo นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในเรื่องการแกะสุ่มมันเป็นเรื่องปกติการที่ได้การ์ดดีหรือไม่ดีนะครับ ใครที่ดูอยู่ก็ระมัดระวังในการเปิดด้วยนะครับ <laughs> เหมือนผมเนี่ยโอ้ ไม่เป็นไร ยังมีครั้งหน้าเสมอ โอเคครับผม ถ้าชอบ คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ช่อง GuWee Channel นะครับผม คลิปต่อไปเราจะมาเปิดหรือแกะ การ์ดหรือว่ากล่องสุ่มอะไรอีก เรามาลุ้นกันได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย